สวยแล้วอย่าหยิ่งได้ปะว่าไงนะ
พูดได้แล้วเหรอ
เมื่อกี้เรียกใครไม่สวย
ก็เธอไง
ขอโทษด้วย เป็นดาวโรงเรียนนะคะใครๆก็อยากเข้ามาจีบขนาดพี่ยังต้องรีบขอไลน์เลยมานกเองแล้วมาโวยวายแบบเนี้ยมันไม่ได้ปะ
ก็นึกว่าง่าย
เอามาก่อนทำไมไม่ทำการบ้านเลยอ่ะเพราะคาสโนวาหนูอาลิซ่าค่ะพี่
อลิซ่าไหน
อาลิซ่าลูกเจ้าสัวสะสมเรือยอชต์เจ็ตสกีเจ้าของสโมสรเนื้อที่ใหญ่กว่าบ้านพี่ประมาณ 74 เท่าได้รวยหรอ
กูก็รวยเว้ย เออ
รวยได้เท่าหนูปะวะอย่าคิดว่าดูไม่ออกนะกุชชี่ของปลอม MCM ก็ปลอมทั้งเซ็ตแล้วไหนจะเบนซ์มือสองที่เชื่อว่าผ่อนยังไม่เสร็จจะจีบใครทีหลังช่วยเช็คตัวเองสักนิดว่าคู่ควรกับลิสหรือเปล่า
จะมากไปแล้วนะ
daddy มาละไปก่อนนะอ๋อเผื่อพี่อยากจีบติดหนึ่งพี่ต้อง rich สองต้องมีสมองด้วยค่ะ